ก็สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Let's FPL นะครับ เหลืออีกประมาณสัก 3 สัปดาห์นะครับ Premier League ฤดูกาล 2021-2022 ก็จะเริ่มขึ้นละ เชื่อว่าหลายคนก็ลองรับตัวสำหรับฤดูกาล 2021-2022 นะครับ วันนี้เรามาดูกันว่า FirstDraft ของผมที่จัดออกมานั้นจะเป็นหน้าตาเป็นประมาณไหนนะครับ ก่อนอื่นจากฤดูกาลที่แล้วนะครับก็มีผู้เล่นอยู่ 4 คนที่ค่อนข้างจะมีผลงานดีนะครับกอบโกยคะแนนเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับ อย่างโมซาร่านี่ก็ 231 คะแนนนะครับฤดูกาลที่แล้วบรูโน่ เฟอร์นันเดสนี่ 244 คะแนน แฮร์รี่เคน 242 นะครับ ซอนฮงมินก็ไม่น้อยหน้านะครับ 228 คะแนน ผู้เล่นทั้ง 4 คนนี้ส่วนตัวผมนะก็เป็น recommend นะครับจำเป็นต้องมีอยู่ในทีมนะครับ แต่ด้วยราคาของแต่ละคนนั้นค่อนข้างสูงนะครับ ยืน 12 ล้านขึ้นไป จะมีซอนฮงมินคนเดียวนะครับที่ราคาลงเหลือ 10 ล้านนะครับ แต่ยังไงแล้วในมุมมองของผมควรจะมีไว้สัก 2 คนนะครับอยู่ในทีมของเรา 3 คนนี้มันอาจจะมากเกินไปทำให้เรา weight น้ำหนักในภายในทีมลำบากนะครับ ก็แนะนำว่าควรจะมีสักประมาณ 1-2 คนนะครับสำหรับเกม week 1ก็จะเริ่มเปิดสนามวันเสาร์ที่ 14 สิงหานะครับและในเบื้องต้นนะครับผมก็แบ่งทีมเป็น 2 กรุ๊ปนะครับ ในกรุ๊ปแรกกรุ๊ปสีฟ้าผมไฮไลท์กรอบไว้ให้นะครับ ก็จะเป็นกรุ๊ปที่โปรแกรมใน 7 นัดถัดไปเนี่ยถือว่าคาดหวังคะแนนได้นะครับ อาจจะยิงประตูหรืออาจจะเก็บ clean sheet ได้นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ทีมก็คือวิลล่าไบรตันแล้วก็เวสต์แฮมนะครับ ส่วนในกรุ๊ปที่2เนี่ยรองลงมาเนี่ยที่ผมจัดไว้ก็คือ คาดว่าก็จะเก็บ clean sheet กับสามารถยิงประตูได้เหมือนกัน แต่ว่าในกลุ่มแรกก็จะให้น้ำหนักมากกว่า ก็จะกลุ่มที่2เนี่ยจะมีเลสเตอร์ มีลิเวอร์พูลแล้วก็มีแมนยูนะครับ แล้วในกลุ่มที่เป็น priority แรกเนี่ยวิลล่าไบรตันเวสต์แฮมเนี่ยนะครับ ผมก็จะแนะนำว่าควรจะมีสักประมาณ 2 ตัวนะครับ อยู่ในทีม 3 ตัวนี้อาจจะเยอะไปหน่อย แต่ว่าบางทีก็ลองดูว่าถ้าสถานการณ์เหมาะสมนะครับ ก็ 3 ตัวก็เป็นไปได้ ส่วนในกลุ่มที่2เนี่ย อย่างน้อยควรจะต้องมียืนพื้นไว้ 1 ตัว หรือ 2 ตัวสำหรับผู้เล่นที่เราคิดว่าค่อนข้างอาจจะโชว์ฟอร์มที่ดีนะครับ วิลล่า 3 เกมแรกนี่ค่อนข้างสบายนะครับ ไปเยือนวัตฟอร์ดนี่ก็ค่อนข้างจะได้เปรียบอยู่ แต่ในบ้านอีก 2 นัดนี่ก็รับการมาเยือนของนิวครับ น่าจะเก็บแต้มได้ แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดนี่ทีมน้องใหม่ก็ 3 นัดแรกของวิลล่านี่ค่อนข้างสบายนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยนักเตะของวิลล่าทั้ง 3 ตำแหน่งเนี่ยกองหลังเนี่ยผมให้แมตต์ทาร์เก็ตนะครับ กองกลางนี่จะเป็นใครไปไม่ได้เป็นกิริชนะครับ แล้วก็กองหน้านี่เป็นวัตกิน วัตกินฤดูกาลที่แล้วโชว์ฟอร์มดีแทบจะยิงอยู่คนเดียวเลยด้วยซ้ำแต่พอลองมาดูกันแล้วนะครับ ตัวแมตต์ทาร์เก็ตเนี่ยฤดูกาลที่แล้วเนี่ยได้คะแนนค่อนข้างเยอะนะครับ 138 คะแนน แต่ว่าเขาได้4 แอสซิสต์นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคะแนนมันมาจาก clean sheet ซึ่งฤดูที่แล้วเนี่ยมัน clean sheet มาจาก แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นมาร์ติเนสนะครับโกค่อนข้างจะเซฟ แต่ฤดูนี้มาร์ติเนสเนี่ยราคา 5.5 ไปแล้วครับ ก็ถือว่าค่อนข้างแพง ส่วนตัวแล้วเนี่ยก็เลือกกิลิชกับวัตกินนะครับกิลิชเนี่ยเขาราคาค่อนข้างสูงหน่อย 8 ล้านนะครับ ส่วนวัตกินนี่ 7.5 นะครับ ก็พอ 7.5 นี่เป็นราคาที่พอเป็นไปได้นะครับ ก็ วิลล่าสำหรับวิลล่าผมก็แนะนำ2ตัวนี้ก่อน ต่อไปเป็นไบรตันนะครับไบรตันใน 7 เกมเนี่ย 3 เกมแรกเนี่ย ไปเยือนเบอร์ลี่ก็เป็นทีมสูสีกันครับ ทีมระดับเล็กๆเหมือนกัน แต่ในบ้านเจอวัตฟอร์ดนี่มีลุ้นเก็บแต้มได้นะครับ มีโอกาสชนะด้วยซ้ำ นัดที่ 3 นี่เจอเอเวอร์ตันนี่งานค่อนข้างหนักแต่เตะในบ้าน ส่วนนัดที่ 4 เนี่ยไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดก็มีโอกาสที่จะยิงประตูหรือ clean sheet กันมาไปเป็นทีมระดับเดียวกัน เพราะฉะนั้นไบรตันเนี่ย 3-4 เกมแรกเนี่ยเจอทีมเล็กๆ ทั้งเบอร์ลี่วัตฟอร์ดเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมีโอกาสเก็บคะแนนได้เยอะนะครับ ส่วนผู้เล่นที่น่าสนใจของไบรตันนะครับ กองหลังเนี่ยผมมองไปที่แลมตี้นะครับแลมตี้เนี่ยฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอาจจะได้คะแนนไม่เยอะก็จริง 35 คะแนน แต่ด้วยความที่เขาลงสนามไม่ค่อยเยอะครับ เขาบาดเจ็บไปในช่วงต้นๆกลางๆฤดูกาลเนี่ยมาลงได้ท้ายๆเนี่ย ก็ทำได้ไป 1 ประตูแล้ว3แอสซิสต์ครับแลมตี้เป็นตัวเลือกที่ผมมองสำหรับไบรตันนะครับ อีกอย่างราคา 4.5 นี่ถือว่าค่อนข้างคุ้มครับ ส่วนกองกลางเนี่ยผมมองไปที่ทอสซานนะครับทอสซานเนี่ยฤดูที่แล้วเก็บไปได้ 132 คะแนนนะครับ ก็ค่อนข้างเป็นตัวหลักนะครับ ยิงไปได้ 5 ประตูแล้วก็ทำไป 6 แอสซิสต์นะครับ ราคา 6.5 ล้านนี้ก็ถือว่าไม่แพงนะครับสำหรับระดับกองกลางนะครับ ส่วนกองหน้าเนี่ยผมมองไปที่แดนนี่เวลเบกนะครับ ยิงไป 6 แอสซิสต์ไป 4 นะครับ แต่แดนนี่เวลเบกเนี่ยก็ต้อง มีปัญหาการบาดเจ็บกวนบ้าง แต่ว่าผมเชื่อว่าฤดูนี้น่าจะฟิตกลับมานะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยผมเลือกแลมตี้มาเป็นตัวยืนครับกองหลังคุ้มราคานะครับกองหน้าเนี่ยเลือกแดนนี่เวลเบกเข้ามานะครับ 6.6 ล้านก็ถือว่าเป็นกองหน้าราคาถูกที่ โอกาสยิงประตูมีนะครับ ถัดมาเรามาดูขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับเวสต์แฮมใน 7 นัดแรกเนี่ย โอกาสที่เขาจะแพ้หรือเจอทีมใหญ่ๆเนี่ยเจอทีมใหญ่ๆเนี่ยก็เจอแมนยูแล้วแต่เป็นเจอแมนยูนัดที่ 5 นะครับเตะในบ้าน นอกนั้นเนี่ยเป็นทีมระดับเดียวกันหมดเลยนะครับมีนิวคาสเซิลนะครับไปเยือนครับเตะในบ้านเจอเลสเตอร์นี่ก็สูสีครับลุ้นมีโอกาสยิงคริสตัลพาเลซนี่ก็เตะในบ้านนะครับไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันก็เลยเชื่อว่าเวสต์แฮมเนี่ยช่วง 2-3 นัดแรกเนี่ยก่อนจะเจอแมนยูเนี่ยน่าจะเก็บคะแนนได้นะครับลองไปดูรายตำแหน่งนะครับกองหลังเนี่ยแน่นอนครับอันหนึ่งอารอนเคสเวลครับฤดูที่แล้วกดไป 11 แอสซิสต์นะครับก็ไม่เลือกคนนี้ไม่ได้แล้วครับ ต่อมาก็เป็นกองกลางนะครับโทมัสซูเชกนี่ก็เป็นกองกลางจอมยิงประตูนะครับฤดูที่แล้วนี่กดไป 10 ประตูนะครับแต่แอสซิสต์ไม่ค่อยเยอะนะครับกองหน้านี่โดดเด่นอยู่คนเดียวครับ อันโตนิโอนะครับยิง 10 ประตูมา 2 ฤดูแล้วนะครับแล้วก็ฤดูที่แล้วเนี่ยเจ็บไปค่อนข้างนานมายิงเอาตอนท้ายๆครับให้เวสต์แฮมเรียกได้ว่าแทบจะมีกองหน้าเป้าอยู่คนเดียวนะครับอีกคนนึงที่ผมคิดว่าน่าจะสอดแทรกได้คือโบเว่นนะครับเจอราร์ดโบเว่นแต่ว่า มองว่าเขาออกริมเส้นมากไปหน่อยนะครับ คิดสลาตะและเวสต์แฮมเนี่ยก็เลือกมา2ตัวตัวยืนแน่นอนครับอันโตนิโอครับ ส่วนกองหลังเนี่ยเคสเวลนะครับก็ถือว่าเป็นกองหลังราคาระดับกลางนะครับ 5.5 นี่ก็ค่อนข้าง ราคาสูงอยู่นะครับถ้าเกิดใครมองเคสเวลว่าราคาค่อนข้างแพงไปนะครับก็ลองถอยไปที่วาเลเมียคูฟูก็ได้นะครับถูกกว่าประมาณสัก 500,000 นะครับเป็น 5.0 นะครับตัวนั้นก็แอสซิสต์พอๆกันครับแต่ว่าส่วนตัวถ้า best case แล้วเลือกเคสเวลไปก่อนทีมถัดมาเป็นเลสเตอร์นะครับ เลสเตอร์ในนัดแรกเปิดสนามเจอวูฟนะครับเตะในบ้านลุ้นชนะนะครับ ไปเยือนเวสต์แฮมนี่อาจจะเหนื่อยหน่อยจะเก็บ clean sheet ลำบากไม่รู้แต่อาจจะยิงได้ก็ ต้องลุ้นกันนะครับ ไปเยือนนอริชนี่ก็เป็นทีมเล็กนะครับ3นัดแรกของเลสเตอร์ก็จะมีงานง่ายอยู่สัก2นัด แล้วก็ นัดกลางนัดเวสต์แฮมนี้ก็ต้องลุ้นนะครับ แล้วก็จะมีคอมแมนซิตี้ที่ค่อนข้างจะเจอทีมใหญ่แต่ได้เตะในบ้านอีก หลังจากนั้นเลสเตอร์ก็จะเจอทีมเล็กไบรตันเบอร์ลี่คริสตัลพาเลซเนี่ยก็ถือว่า ลุ้นเก็บคะแนนได้ในระยะสัก 7 นัดนี้นะครับรายตำแหน่งเนี่ยกองหลังนี่ก็โฟฟาน่านะครับฤดูแล้วกดไป 71 คะแนนนะครับ ค่อนข้างจะถูกเป็นกองหลังตัวหลักแล้วก็ราคาดีด้วยนะครับ กองกลางเลสเตอร์นี่ค่อนข้างจะหลายตัวนะครับ มีทั้งบรายมีทั้งแมดิสันมีทั้งเทเลมานะครับ ส่วนตัวนี้ก็มองไปที่เจแมดิสันนะครับ ตัวหลักนะครับฤดูที่แล้วเนี่ยยิงไป8แอสซิสต์ไป7นะครับ ก็ถือว่าเชื่อขนมกินได้นะครับ อาจจะยิงนัดเว้นนัดอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับ กองหน้าเนี่ยมีวาร์ดี้กับอีอานาโชนะครับ ส่วนวาร์ดี้เนี่ยส่วนตัวมองว่าราคาค่อนข้างจะแพงไปหน่อย ฤดูนี้เปิดมา 10.5 ล้านก็ รู้สึกว่าจะแพง นั่งคิดสละตะแล้วเนี่ยเลสเตอร์ก็เลือกมา 2 ตัวนะครับ ผมเลือกโฟฟาน่านะครับ ประหยัดเงิน 4.5 ลุ้น clean sheet เอา แล้วก็แมดิสันนะครับ ตัวหลักกองกลางนะครับ บัญชาเกม มีโอกาสลุ้นยิงได้นะครับ ถัดมาครับลิเวอร์พูลนะครับ3นัดแรกนี่เจองานเบา2นัดนะครับ เจอนอริชไปเยือน ไม่น่ามีปัญหา เจอเบอร์ลี่เตะในบ้านนี้ก็ 2 นัดแรกนี่ลุ้น 6 คะแนนเต็มอยู่แล้วนะครับ เจอเชลซีทีมใหญ่ในนัดที่ 3 แต่ยังดีที่ได้เตะในแอนฟิลด์นะครับ ก็มีโอกาสลุ้นได้ หลังจากนั้นไปอีกก็จะเจอมีทั้งคริสตัลพาเลซมีทั้งเบรนท์ฟอร์ดนะครับ กว่าจะไปเจอแมนซิตี้เนี่ยก็ไปเจอนัดที่ 7 แล้ว แล้วแถมเจอในบ้านอีก เพราะนั้นลิเวอร์พูลก็น่าลุ้นนะครับสำหรับเลือกตัวผู้เล่นเข้ามากองหลังอันดับหนึ่งเนี่ยก็มองไปที่เทรนต์อาร์โนลเลยครับถือเป็นกองหลังระดับพรีเมียมนะครับราคา 7.5 นะครับเท่ากับกองหน้าบางคนเลยฤดูแล้วเนี่ยก็แอสซิสต์ไป 8 ยิงไป2นะหรือถ้าอยากจะประหยัดลงมาหน่อยก็โรเบอร์สันนะครับ7ล้านนะครับแต่ก็ยังถือว่าเป็นพรีเมียมอยู่ก็แอสซิสต์พอๆกันนะครับ 7-8 ลูกเหมือนกันกองกลางนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับโมซาร่านะครับ231 คะแนนจะเป็นต้องมีครับต้องเป็นต้องมีเก็บไว้ในทีมครับต้องเอามาดูก่อนถ้าฤดูนี้ไม่ฝืดฟอร์มไม่ร่วงก็คงยืนยาวๆครับกองหน้าเนี่ยลิเวอร์พูลค่อนข้างจะคะแนนไม่ค่อยเยอะนะครับฤดูที่แล้วเนี่ยฟีเมโนก็กดไป141 คะแนน ยิง9แอสซิสต์8นะครับและด้วยความที่ฟีเมโนไม่ได้ยิงบ่อยแล้วไม่ได้เป็นหน้าเป้าแบบหน้าค้ำนะครับเพราะลิเวอร์พูลจะเล่นสไตล์หน้า3มาเน่ฟีเมโนซาร่านะครับและอีกอย่างหนึ่งฟีเมโน9ล้านนี้ก็เลือกไม่ลงนะครับถือว่าเป็นกองหน้าระดับเกือบจะแพงแล้วนะครับสรุปลิเวอร์พูลผมเลือกมา2ตัวนะครับตัวยืนเนี่ยก็คือซาร่าแน่นอนตัวที่2เนี่ยก็เป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับกองหลังพรีเมียมตัวเดียวของเรานะครับจริงๆกองหลังไม่จำเป็นต้องมีกองหลังพรีเมียมหลายตัวนะครับมันค่อนข้างเปลือง ทีมถัดมานะครับมาดูที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับใน4นัดแรกเนี่ยแมนยูเรียกว่าเจอทีมเล็กกว่าทั้งนั้นเลยนะครับลีดเซาท์แฮมป์ตันวูฟนิวคาสเซิลนะครับ นัดเจอลีดเนี่ยก็เตะในบ้านด้วยส่วนนัดไปเยือนเซาท์ไปเยือนวูฟหรือเตะในบ้านกับนิวคาสเซิลนี่ลุ้นเก็บคะแนนลุ้น clean sheet อยู่แล้วนะครับกองหลังแมนยูเนี่ยดูไว้2ตัวคือวันบิซาก้ากับลุคชอนะครับแอสซิสต์พอๆกันนะครับฤดูกาลที่แล้วแอสซิสต์ประมาณคนละ5ลูก6ลูกนะครับแต่ว่า วันบิซาก้านี่ข้อดีจะดีกว่าหน่อยก็คือลุคชอเนี่ยชอบโดนใบเหลือง ส่วนวันบิซาก้าเนี่ยค่อนข้างจะเล่นสะอาดไม่ค่อยโดนใบเหลืองไม่โดนหักคะแนนเท่าไหร่กองกลางนี่คงเป็นใครไปไม่ได้นะครับจำเป็นต้องยืนบรูโน่เฟอร์นันเดสไว้ก่อนนะครับถึงแม้แมนยูจะมีซานโชเข้ามาแต่ก็ยังไงผู้เล่นระดับ world class ก็ต้องจำเป็นต้องยืนไว้ก่อนนะครับส่วนกองหน้านี่ก็สลับกันลงนะครับมีคาวานี่มีมาร์ซิยาลส่วนตัวก็มองถ้ามองจะเลือก2ตัวนี้เขาเลือกคาวานี่นะครับแต่คาวานี่นี่ก็ไม่ได้ลงในทุกนัดนะครับอาจจะมี rotation ในบางนัด ส่วนตัวนั่งคิด stat แล้วเนี่ยสำหรับแมนยูเนี่ยก็ยืนบรูโน่เฟอร์นันเดสคนเดียวไว้ก่อนนะครับแบบนี้เราลองมาสรุปดูที่เราเลือกไปเมื่อกี้นะครับในกองหลังเนี่ยตัวแรกแลมตี้แน่นอนครับ 4.5 ราคาค่อนข้างถูกลุ้นเติมเกมได้นะครับตัวที่2อาร์โนนะครับกองหลังพรีเมียมเรา assist เยอะนะครับตัวที่3เครสเวลนะครับ 5.5 ล้านนี้ก็ assist เยอะค่อนข้างเยอะเหมือนกันตัวที่4นี่โฟฟาน่านะครับ 4.5 ล้านก็เป็นกองหลังถูกของเลสเตอร์นะครับเอาไว้ลุ้น clean sheet นะครับส่วนตัวที่5เนี่ยเลือกไม่ได้นะครับก็เลยพยายามสรรหากองหลังราคาถูกอีกตัวหนึ่งที่คิดว่าได้ลงบ่อยๆนะครับเลยไปตกอยู่ที่ลุคไอลิงนะครับลุคไอลิงนี่ก็เป็นกองหลังทีมลีดนะครับค่อนข้างจะได้ลงบ่อยอยู่แล้วนะครับแต่โปรแกรมลีดใน 3-4 นัดแรกเนี่ยก็ค่อนข้างจะหาลือโหดอยู่เหมือนกันนะครับ เยือนแมนยูเยือนลิเวอร์พูลเจอเอเวอร์ตันนะครับก็เอามาเก็บไว้ก่อนอาจจะไว้เป็นสำรองก่อนนะครับรวมแล้วเนี่ยก็ใช้ไป 26.5 ล้านนะครับสำหรับกองหลังมาดูกองกลาง4ตัวที่เราเลือกไปเมื่อกี้นะครับ แจ็คกี้ลิชนะครับ8ล้านกองกลางราคากลางๆค่อนข้างไปทางสูงนะครับ assist ค่อนข้างเยอะเป็นตัวคุมเกมนะครับเมดิสันนี่ก็7ล้านค่อนข้างคุ้มนะครับเป็นตัวคุมเกมของเลสเตอร์ลุ้นยิงลุ้นจ่ายได้นะโมซาร่า 12.5 ตัวพรีเมียมนะครับมีไว้ลุ้นยิงลุ้นจ่ายอยู่แล้วนะโมซาร่าเช่นเดียวกันกับบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับตัวพรีเมียม12ล้านนะครับฤดูที่แล้วนี่ยิงอยู่คนเดียวครับยิงมากกว่ากองหน้าส่วนตัวที่5เนี่ยกลยุทธ์ของผมมาเลือกกองกลางราคาค่อนข้างถูกไว้เอาไว้เป็นตัวจริงนะครับก็มองไปที่โรเมอูนะครับ 4.5 ล้านเป็นตัวหลักของเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ก็เอาไว้เป็น spare นะครับที่ดี มาดูที่กองหน้าครับกองหน้าเลือกไว้3ตัว อันโตนิโอ เวลเบก วัตกินนะครับยืนหลักๆเนี่ยน่าจะเป็นอันโตนิโอกับวัตกินนะครับ 7.5 ล้านค่อนข้างคุ้มก็ส่วนเวลเบกเนี่ยก็เลือกไว้ได้นะครับ 3-4-5 นัดแรกเนี่ย พอจะลุ้นยิงประตูได้แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยเปลี่ยนเวลเบกออก มาดูที่ผู้รักษาประตูบ้างนะครับส่วนตัวผมเนี่ยจะไม่ค่อยใช้ผู้รักษาประตูแพงนะครับก็จะใช้ผู้รักษาประตูราคาสัก 4.5 ล้านนะครับหรือ 4 ล้านบางตัวที่ได้ลงนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเลือก 4.5 ล้านเป็น2ตัวแต่ ฤดูนี้ผมเลือกเบนฟอสเตอร์ไว้ด้วยดูจากวัตฟอร์ด2นัดล่าสุดเนี่ยเบนฟอสเตอร์ก็ลงเรื่อยๆนะครับแล้วเขาเป็นประตูหมายเลข1ของทีมนะครับ4ล้าน ถูกเหมือนกันนะครับ อีกตัวนึงก็คือซานเชสครับประตูไบรตันนะครับ อันนี้ก็เอาไว้มาลุ้น clean sheet ลุ้นเซฟเอานะครับ 4.5 ล้านส่วนผมเลือก FirstDraft มาแล้วเนี่ยก็หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับแบบผมทวนเร็วๆให้อีกรอบหนึ่งก็คือโกเนี่ยมีซานเชสมีฟอสเตอร์นะครับกองหลังมีแลมตี้ไอลิงโฟฟาน่าอาร์โนเคสเวลนะครับกองกลางนะครับกีริตแมดิสันซาร่าเฟอร์นันเดสโรเมอูนะครับกองหน้าวัตกินอันโตนิโอแล้วก็เวลเบกนะเบื้องต้นก็คงประมาณนี้นะครับยังไงก็หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ